สวัสดีครับ สวัสดี สาย วันอาทิตย์นะครับที่15พฤศจิกายนนะครับ ก็อันนี้ก็อยู่ตามทุ่งนาเนี่ยนะครับถมดินอยู่ครับ ติดต่องานถมดินได้นะครับ ตอนนี้ก็รับถมดิน ทั่วราชอาณาจักรนะครับเขตปทุมนี่บอกได้เลยนะครับ0888158090นะครับ ก็ค่อยมีเวลาถ่ายลงนะครับก็ทำงานเกี่ยวกับถมดินทุกวันเลย แต่ว่า ไปต่างจังหวัดมาหลายวันนะครับลูกน้องทำ กัน2 คนนะ คอยดูรถกับคอยเอาดินลง นะ จะถมขี้ปูนเขี่ยขี้ปูนด้วยนะครับ10 ล้อทั้งหมด12พ่วงนะครับวันนี้จะทัน หรือเปล่าเราเกี่ยววันนี้ นะครับ ช่างแบงค์นะครับครับ ตอนนี้ถมหลายที่นะครับ ยังทันอยู่ มาทีเดียว12พ่วงเลยพี่ อ๋อ
ไม่แน่ใจ
แมคโครเพิ่งรู้ช่วงสายนี่เองเขาเพิ่งมาบอกช่วงสายนี่เอง
เพราะเขาสร้างไอ้ดาบเฮียแท็กแล้วก็ผม ไอ้แม่เข้านู่นแล้ว
พอดีเมื่อวานนี้ผมอยู่ซอย9นะครับ ทาง เจ้าของดิน เพิ่งมาแจ้งวันนี้ช่วง8 โมงนะก็เลยมาสายเลยวันนี้ คิดว่าเขาไม่ได้ถมวันนี้นะครับ มาติดตามผลงานด้วยนะครับรับถมดินหมดนะฮะ ลูกรัง 4,500 นะครับ ดินก็เดี๋ยวคุยกันนะครับว่าเท่าไหร่
รั่วเส้นหนึ่งก็ขาดไปอย่างเงี้ย ไประเบิดนั่งแท่นก็แค่เนี้ยแค่ พอทอดมายางกัดยางเข้าเส้น พอทอดกองติดพวกที่ตามที่สี่หาร้านยางยาก โอ้พยายามตีนะ ไปแค่เนี้ยยันเนี่ยถึงนั่งแท่นก่อนระเบิดตุ๊บ ค่อยๆกดไปไอ้เส้นรั่วเสียนี่
12พ่วงนะครับวันนี้ ที่ปูนนี่ก็ต้องกบนะครับ มารอคิวกันเพียบเลยครับรถ นะครับ ผมรู้จักนายหน้าหลายคนนะครับก็ ติดต่อผมได้เลยนะครับผมก็เป็นนายหน้าเหมือนกัน นะถมดินนี่ทีมงานใหญ่นะครับ วันนี้ก็12พ่วงแล้วครับตอนนี้ดัมไปประมาณ 4-5 พ่วงแล้ว เดี๋ยวต้องเอาบุ้งกี่ใหญ่มาเปลี่ยนนะ มันจะทันหรือเปล่ารถเยอะจัง คิดว่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับไม่ได้เตรียมตัวไว้เลยก็เลยมาสายเลยเจ๊เพิ่งโทรบอกช่วงสายๆ รับมา20พ่วงก็รับมาแล้วครับจอดเนินใน12พ่วงก็ไม่เท่าไหร่แต่วันนี้มันเป็นดินนะเคยรับลูกลัง12พ่วงก็ มันจะง่ายกว่านี้หน่อย มันจะไม่หนัก ในคลอง3นะคลองหลวงนะครับเลาะทางด่วนมอเตอร์เวย์เนี่ยนะครับ ทางเขตนี้ก็จะได้ไวหน่อยเพราะมันติดใกล้บ้านนะบ้านผมอยู่คลองหลวง คลอง2พูดถึงอีกคันมานี่ก็ได้ครับเนี่ย ถอยของนู่นได้แล้วมั้ง
จะพยายามเอาเข้าในอยู่
อ๋อ
เพราะว่าแมคโครมันเล็ก เล็กจัด
อืม อืม
พยายามช่วยแมคโครหน่อยเข้าในก่อนไอ้อย่างเงี้ยมันง่าย
อืม ไม่ได้เปลี่ยนบุ้งกี่มาบุ้งกี่ใหญ่ก็มี
ไม่รู้เลย ยาวคันแรกเหรอ แค่นั้นเองเหรอ
ว่าเรารู้กระทันหันด้วยนะครับจริงๆต้องเข้าไปทำงานซอย9นะครับ อันนี้เจโทรบอกช่วงเช้า เจ้าของดิน เราก็เลยไม่ได้เตรียมตัวมานะครับ มาถึงก็ลุยลงลุยเลย พูดถึงจริงๆดำได้นะพวกนั้น ตัวลูกมันนะ
ครับ ได้
แล้วก็ตัวแม่ก็มาดำเนี่ย ตรงนั้นได้ ลงเบ้านี้นะครับลงได้ไม่ต้องรอแมคโครนะครับดำได้เลย ขึ้นขึ้น ไม่ตรงไม่ตรง คือถ้าเขามา รวดเดียวอย่างเงี้ยก็ลำบากหน่อยนะครับเหนื่อย เพราะว่ารถพ่วงพวกนี้เขามาจะมาพร้อมกันหมด10-20พ่วงสั่งทีเดียวครับ ก็แมคโครเราก็เล็ก ก็ต้องเอาให้ทันครับแต่บุ้งกีใหญ่ก็มีนะครับ เนี่ยถอยลงไปเลย สวย เอาเลย แม่ยังได้อีกตวงเลย แล้ว แป้งให้มันกบทางเลยแป้งเอากบทางหน่อย เดี๋ยวเขาเอาลูกนี้ลงเขานี่ ฮะ
เขาให้ลงฝั่งนี้ก่อน ฮะ จะเอาฝั่งนี้สูงเขาว่างั้น
ปรับเขาถอยไปนู่นเลยดันเลยดันเลย
อีลูกมันต้องลงทางนี้อีแม่ต้องไปนู้นอีแม่อีลูกมันบิดไป
อืมใช่ใช่
บิด
ยาก
ไม่ได้หรอก
ใช่ใช่ใช่ไม่ตามเขามากเราก็เหนื่อยเอาตามที่เราถนัดอะ
ครับ
ดีกว่า
อีลูกมันบิดโค้งไปนู้นไม่ได้หรอก
อืม
อีลูกมันต้องแทง
เฉียงเฉียงหน่อย
ครับ
มาจากบ่อวังน้อยปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
อ๋อที่ไหนมา
บางบาน
อ๋อบางบานเลย
ครับ
อ๋อแต่เจ้านี่เคยเห็นหน้าอยู่เนี่ย เคยมาดัมอยู่ฝั่งนู้นมั้ง ไม่เคยอ่ะ อ๋อ ผมมาปรับนู่นหลายที่แล้วนะฝั่งนู้นอะ
ต้องพยายามแทงไว้มุมนี้เอา
อีลูกมันต้องแทงมาทางนี้
ใช่ใช่
แล้วมันแค่เส้นเดียว
เดี๋ยวพอนั่นถอยแล้วเอานี่ลง
เดี๋ยวอีแม่ไปโน่น
บางบานรู้จักพวกตะเตยไหม รู้จักตะเตยไหม เตยยุทธยา ไม่รู้เหรอ อ๋อ
ตะเตย
เตยอุทัยอุทัย
อ๋อตะเตย ตะเตยที่มีไอ้เนี่ยที่รับเหมาได้นะ
ใช่ใช่ตะเตยมีไอ้เคไอ้คินชิตัวอ่ะ200แล้วก็10 ล้อพวกแก
โน่นบ่ออยู่โน่นอูไทยโน่นบ้านที่ด้วย
ใช่ใช่อุทัยใช่ใช่ แต่บ้านเห็มนะ ไอยอดรู้จักยอดไหม แต่ไอยอดเล่นผมเจ็บเลยนี่เอาเงินค่าดินค่าอะไรไปไม่ให้จ่ายนะ แถวนั้นพวกเดียวกันแหละแต่ว่าพี่เตยแกดีแต่ลูกน้องแกนะไอยอดแล้วน่าดูเหมือนกัน
รถพวกนี้วิ่งกับพวกตะเตยพวกรถเดี่ยวเนี่ย
อ๋อใช่ใช่เขา
พวกรถเดี่ยวเนี่ย อาจจะรถเดี่ยวเอาหินเอาเนี่ย
อ๋อพวกขี้ปูนมานะ
เอาขี้ปูนมาเนี่ย
อ๋อ แบงค์ แบงค์มาเขี่ยกองนี้เลย ดำดินเงี้ยไม่เหนื่อยเจอบางเจ้าดำข้างล่างขึ้นมาเขาจะทำลำบากหน่อยครับถ้าดำลงไปเรื่อยเรื่อยนะแม่โคทำงานง่ายนะ ก็ฝากผลงานด้วยนะครับเล็กพี่หนูนะครับตัวนี้รับดิน20พ่วงมาแล้วนะครับไม่ได้ห่วงครับแค่12พ่วงนี่เด็กๆแล้ว วันนี้มาติดต่อมารอกันเพียบเลยครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามา